อนาคตของรถซีดานมาถึงแล้วแอลมันมาพร้อมชื่อที่แฟนรถยนต์ทั่วโลกรู้จักกันดี Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ยินดีต้อนรับสู่ Car Circuit วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในรถที่ถูกคาดหวังมากที่สุดของปีนี้ Camry คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราความน่าเชื่อถือและสมรรถนะและเจเนอเรชันใหม่นี้ได้ยกระดับตำนานนั้นขึ้นไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัยและบรรยากาศหรูหราที่สามารถท้าทายแบรนด์พรีเมียมได้ Camry สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดาแต่มันคือแถลงการณ์แห่งสไตล์ใหม่ของคนรุ่นนี้ เริ่มกันที่การออกแบบ Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เชื่อมเข้ากับไฟหน้าเลดที่เพรียวคมให้ความรู้สึกมั่นใจและล้ำอนาคต เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้เฉียบคมและอากาศพลศาสตร์ทำให้ Camry ดูทรงพลังแม้ในตอนที่จอดนิ่งไม่ว่าคุณจะขับอยู่บนถนนที่พลุกพล่านของกรุงเทพมหานคร หรือบนทางหลวงกว้างใหญ่รถคันนี้ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทุกที่ มองจากด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นสัดส่วนที่สมดุล ฐานล้อที่ยาวขึ้นท่าทางที่ต่ำลงและเส้นสายที่คมชัดทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่เสริมภาพลักษณ์ทั้งความสปอร์ตและความหรูหรา ส่วนด้านท้ายได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้ายเลดที่เพรียวบางและกันชนดีไซน์สปอร์ตทำให้ Camry สองพันยี่สิบหก ดูโดดเด่นในยามค่ำคืนไม่แพ้เวลากลางวัน ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวโตโยต้ายกระดับวัสดุภายในด้วยหนังพรีเมียมและพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวล ดีไซน์แบบมินิมอลแต่ยังคงความสง่างาม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ที่คมชัดครบถ้วน และไฟ ambient light สร้างบรรยากาศพรีเมียมในทุกการเดินทางยามค่ำคืน ความสะดวกสบายยังคงเป็นจุดแข็งของ Camry โดย Toyota จัดเต็มพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งที่นุ่มสบายยิ่งขึ้นพร้อมระบบปรับอากาศแยกโซน และช่อง ยู เอส บี-C ทำให้ทั้งการเดินทางใกล้หรือไกลรู้สึกเหมือนนั่งชั้นหนึ่งเสมอ ในด้านสมรรถนะ Camry สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันล่าสุด ที่ไม่เพียงช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังมอบพลังที่ตอบสนองรวดเร็วและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบตเตอรี่รุ่นใหม่ช่วยเพิ่มพลังเมื่อคุณต้องการ และยังคงประสิทธิภาพสูงสุดในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ชื่นชอบความตื่นเต้น รุ่นสปอร์ตยังมาพร้อมช่วงล่างและการปรับแต่งพิเศษเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนาน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยประนีประนอม Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense ครบครันทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Departure Alert ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้คุณและครอบครัวปลอดภัยในทุกเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ Camry สองพันยี่สิบหก น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับตลาดไทย ก็คือความลงตัวระหว่างความหรูหรากับความคุ้มค่า มันไม่ใช่เพียงรถที่สวยและขับดีเท่านั้น แต่ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ระบบไฮบริดช่วยประหยัดค่าน้ำมัน ขณะที่ศูนย์บริการโตโยต้ากระจายอยู่ทั่วประเทศทำให้เจ้าของมั่นใจได้เสมอ และอย่าลืมเรื่องการปรับแต่งโตโยต้าเสนอหลายรุ่นย่อยและสีตัวถังที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะชอบสไตล์สปอร์ตหรือผู้บริหารหรูหรา ก็มี Camry ที่เหมาะกับคุณสีที่คาดว่าจะได้รับความนิยมในไทย ได้แก่ขาวมุกเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้ม สุดท้ายแล้ว Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คุ้มค่ากับกระแสที่เกิดขึ้นหรือไม่ คำตอบคือใช่และมากกว่านั้นมันคือรถที่ผสมผสานความหรูเทคโนโลยีและประสิทธิภาพไว้ในหนึ่งเดียว เป็นซีดานที่ทำให้คุณภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ขับ และสร้างความประทับใจให้ทุกคนที่นั่งไปด้วย ที่ Car Circuit เราเชื่อว่า Camry สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่คือการนิยามใหม่ของรถซีดานยุคปัจจุบัน ทั้งหรูประหยัดและสนุกในการขับขี่แล้วคุณและคิดอย่างไรกับ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คุณจะเลือกมันแทนคู่แข่งหรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อบอกเราและอย่าลืมติดตาม Car Circuit เพราะเรายังมีรีวิวรถใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นรออยู่อีกมากมาย